วิธีสะกดจิต ทำให้เขารัก หลง แล้วคิดถึง หลายคนนะ อยากประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อยากให้เขาคลั่งรัก คิดถึงหลงคุณ วันนี้โค้ชชะเอมจะเอาสามวิธีนะคะ ในการสะกดจิตทำให้เขา ตกอยู่ในมนตราของคุณนั่นเอง อันนี้นะมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใช้ศาสตร์ระดับจิตใต้สำนึกเข้ามาช่วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปทำได้ ข้อที่หนึ่งนะ ข้อแรกเลยคือ การที่คุณจะสะกดจิตทำให้เขารักคุณเนี่ย คุณต้องเริ่มต้นจากการที่คุณเคารพและรักตัวเองก่อน จำไว้เสมอเลยค่ะว่าพลังงานความรักทุกรูปแบบ มันจะสั่นสะเทือนอยู่ที่ตัวคุณก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มสั่นสะเทือน คุณเริ่มมองเห็นความรัก ตอนนั้นแหละความรักกำลังเริ่มสตาร์ทขึ้น อันที่สองค่ะ การที่คุณจะสะกดจิตทำให้เขาคิดถึง ทำให้เขารักคุณเนี่ย คุณจะต้องมีการใช้ภาษา หรือทางศาสตร์ด้าน NLP นะคะ เราจะเรียกว่าการโปรแกรมจิต อ่า การโปรแกรมจิต หมายความว่า คุณอาจจะมีรูปของเขา คนที่คุณชอบเนี่ย อ่า คุณอาจจะมองภาพของเขาแล้วบอกว่า รักฉัน ชอบฉัน พ่อฉันก็รักคุณเช่นกัน พูดแต่เรื่องราวความรักที่ดีๆ ไปเรื่อยๆ นี่คือการโปรแกรมจิตค่ะ แล้วจากนั้นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยน พลังงานดีๆจะเริ่มเปลี่ยนขึ้นมา step ต่อไป step ที่สามคือ ตัวคุณเองจะต้องอยู่ในสภาวะที่มีความรักอะ ให้คุณสวมแบบเฮ้ย เวลาคนที่เขามีความรัก คนที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักอะ จิตใจอารมณ์ความรู้สึก เขาจะเป็นแบบไหน เขาจะมีความกังวลว่าเฮ้ย ไม่มีใครรักฉันเลยอะ อารมณ์นี้จะไม่เข้า จะมีแต่อารมณ์ที่แบบ มันฟิน หัวใจเป็นสีชมพู โลกใบนี้มีสีชมพู คุณจะต้องทำให้ได้แบบนี้ แล้วจากนั้นนะคะ Universe จะส่งแรงสั่นสะเทือน แล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จได้จริงๆ แค่คุณเริ่ม สาม สเต็ปแบบนี้ได้ คุณก็สามารถสะกดจิตทำให้เขารักคุณได้เช่นกันค่ะ